ปั๊บ เอ้ย กด skill ไม่ติด เออ อ้าว เฮ้ย โดนแหลกดออีกแล้ว เอ้ย ชิปฮะ No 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 อ้าว เฮ้ย น้องเปลี่ยนตัว 2 1 เริ่ม ไป น้องอ๋อน้องไม่ได้เปลี่ยนตัวแต่น้องรีตัว จะรอดไปเนี่ยงานนี้ ไม่ เฮ้ย อย่า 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 โอ้ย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 ทัน โอเค รอบนี้น้องไม่รอด เดี๋ยวแชทรอเลยได้ไหม เย้ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ในวันนี้อยู่กับผมกันเหมือนเดิม คนแก่เกมมิ่งไม่ใช่ผิดคนแล้วนะทุกคน ก็อยู่กับผมเหมือนเดิม skykids181 ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอผมแทบจะไม่รอดเลยผมกลัวทุกคนเบื่อก็เลยมาลงคลิปหน่อยและอีกอย่างหนึ่งนะคลิปเนี้ยผมทำก่อนคลิป เอ้ยไม่ใช่ดิ ผมทำตอนที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดตของ map Strong Ground แล้วนะก็คืออัปเดตบอสปูแล้วก็ ultimate ของซุยริวแล้วก็อะไรนะ war combo ของโกโจแล้วก็ อีกหลายๆอย่างนะทุกคน ซึ่ง พอผมทำอะไรนะคลิปอัปเดตใหญ่ของ Strong Ground แล้วเนี่ยผมก็มาทำคลิปนี้ซึ่งผมไม่ได้อยากมาทำคลิปนี้สักเท่าไหร่นะเพราะว่าคลิปนี้ผมจะบอกไว้ก่อนเลยว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดที่ มันเกิดตอนที่ผมกำลังเล่น Stronghold คนเดียวโดยที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาอัดคลิปใช่ไหมทุกคน แล้วก็ <coughs> หลังจากนั้นก็มี ผู้ใดก็ไม่รู้เข้าตามมานะ ผมก็นึกว่าเป็นคนต่างชาติที่ add ไว้มั่วๆตอนเมื่อก่อน ก็เลยไม่ได้สนอะไรมาก แต่ ด้วยความที่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า Roblox เนี่ย Roblox เนี่ยเวลา เวลาอะไรนะ มีคนต่างชาติมาพิมพ์อะไรภาษาอังกฤษเนี่ย ถ้าคุณปรับเป็นอะไรนะ นี่ภาษาไทย Roblox เนี่ยมันจะแปลให้อัตโนมัติเลย มันจะแปลเป็นตัวอักษรไทยแถมเผลอๆไปอาจจะแปลมั่วด้วยซ้ำนะ ก็คือ <coughs> ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นคนต่างชาติก็เลยตอบภาษาอังกฤษไปโอเคนู่นนี่นั่น พวกคือมันเขียนว่าอะไรนะ เขียนว่าเข้าเซิร์ฟ VIP ได้ไหมผม lag แล้วก็ทีเนี้ย ตอนแรกผมก็กะว่าจะอ่ะเล่นเล่นกับเขาแป๊บหนึ่งปรากฏว่าเป็น <coughs> อะไรนะ FC ผมนี่แหละ เจ้าน้องฉลาม แล้วก็นะทุกคนแล้ว ผมป่วยผมมันจะอะไรนะ พูดช้าแล้วก็ดูเชื่องช้าหอยทากแล้วก็อะไรนะ เสียงคนป่วยอาจจะเปลี่ยนหน่อยนะทุกคน ทุกคนก็ต้องเข้าใจในที่นี้ด้วย แล้วก็นะคือเขามากระทันหันเกินไปอ่ะเอาไทยพูดง่ายๆก็คือ ผมยังไม่ทันเมาส์มอยเรื่องอะไรให้ทุกคนฟังเลยนะ แต่ เขามาโคตรกระทันหันเลย คือบอกเลยนะว่าแบบซุปเปอร์กระทันหันเลยนะ คือคลิปที่ผมอัดไปเนี่ย ผมยังไม่ทันได้ตัดต่อคลิปเสร็จเลย <coughs> ผมยังไม่ทันตัดต่อเสร็จเลยต้องมานั่งตัดต่อคลิปนี้อีกแล้ว แล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าผมจะลงคลิปสองคลิปนั้นทันไหม เพราะว่าเวลาตอนนี้มันก็เหลือไม่มากแล้ว เพราะว่าตอนนี้ก็เย็นแล้วนะทุกคน ก็นั่นแหละ นั่นแหละนะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกับ FC Skibidi Dom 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 ไม่รู้ว่าจะพูดได้ว่าอะไร ผมอยากเล่นมีมนะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะทุกคน จริงๆนะไอที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ย คืออันนี้คือเมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งทำคลิปที่อัดกับน้อง FC คนเนี้ย เสร็จแล้ว และผมก็ค่อยมาอัดทีหลังว่าเรื่องมันเป็นยังไง แล้วน้องเขายังจะเข้าตามมาอีก และนี่คือบทสนทนาระหว่างผมกับน้องเขา นะทุกคน บทสนทนายังจะเข้ามาอีก หืม ยังจะเข้ามาอีกเนาะ อ่ะถ่ายหน่อยทีมีไลโฟทีเอาเฮ้ย เฮ้ย น้อง เนี่ยน้องโชว์ความหล่อหน่อย ทีมีไลโฟที จะไปไหนฮึ จะไปไหน โอเคนะทุกคน และตอนนี้ คนแก่เกมมิ่ง มาแล้วนะครับ
A few moments later.
โอเคและระหว่างนี้ผมตอบแชทเขานะ โอเค <coughs> โอเค ผมไม่ใช่คน โอ้ ผมไม่ใช่คนแก่เกมมิ่ง แต่ผมคือ skykids181 <coughs> โอ้ย วันนี้จะไหวไหมเนี่ย โอเค ที่จริงผมบอกว่า ที่จริงผมบอกว่าให้คนที่ท้าผมเนี่ยไปโหลดอะไรนะ ไปโหลดแอปนั้นไปก่อน แต่ว่าด้วยความที่เอางี้ไม่ต้องโหลดก็ได้ คือเอา เดี๋ยวคิดก่อน เดี๋ยว เอา 3โอเค ก็เหมือนการต่อยมวยนั่นแหละนะทุกคน ก็ผมอาจจะต้องพิมพ์แชทกับน้องหรือว่าพี่ก็ไม่รู้นะ แต่โอเค แล้วก็ไหนดูซิว่า โอเคคิวเท่าผมเลย แต่ว่าสาเหตุที่คิวผมแค่นี้เนี่ยเป็นเพราะว่าผมเอาไปอะไรนะ เอาไปทำท่าเต้นหมดเลย โอเค ผมเอาไปทำท่าเต้นหมดเลยนะ ก็คือ1 2 3 3ท่าเต้นนะทุกคน โอเค โอเค งั้นก็ โอเค ตอนนี้เสียงผมดีขึ้นแล้ว คือคลิปนี้กระทัน เอ้ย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 มาถึงก็เอาเลยเหรอ โอเค ระหว่างนี้ผมเมามอยกับท่านผู้ชมไปด้วยแล้วกันนะทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากแค่กระทันหันหน่อยหน่อยนะ อึ๊บ คลิปนี้ก็อาจจะกระทันหันหน่อยๆเพราะว่าน้องเขาเนี่ยเข้าตามมาคือผม add น้องเขาล่วงหน้าละ แล้วนะคือ add ไว้ล่วงหน้าและอยู่ดีๆก็ เขาเข้าตามมาไงตอนแรกผมก็นึกว่าใครก็ไม่รู้เข้าตามมา ผมไม่รู้จักแต่ปรากฏว่าคือ Roblox เนี่ยคือเวลามีคนอังกฤษพิมพ์อะไรเนี่ยคือมันจะแปลไทยให้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนประเทศอะไรไงแต่ว่าผมก็เลยตอบภาษาอังกฤษไปนะ แต่ปรากฏว่าน้องเขาเนี่ยเป็นคนไทย <coughs> น้องเขาเป็นคนไทยจริงๆนะ โอ้ย อึบอึบ ชึบ เวลาต่อสู้ผมโอ้ยเกมแรกเวลาต่อสู้ผมเน้น combat ไม่เน้น combo เพราะ combo เนี่ยมันจะหลบได้ง่าย อ้าวเฮ้ย คือน้องเขาเข้าตามมากระทันหันนะผมก็เลยต้องรีบทำคลิป วันนี้2คลิปจะตัดต่อเสร็จไหมคำตอบก็คือไม่หรือว่าใช่ โอเคระหว่างนี้ไม่ค่อยมีอะไรเมาส์มอยนะทุกคน เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะ <coughs> เดี๋ยวค่อยคุยกันต่อนะทุกคนเพราะว่าผมเป็นไข้หวัดเนี่ยผมขอไม่พูดเยอะมาก ก็เข้าใจกันหน่อยนะเอ้ย โอเค เนี่ยมันชอบแหลกมันชอบแหลก skill หนึ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้ เออ ปั๊บ เอ้ยกด skill ไม่ติด อ้าวเฮ้ยแหลกดอ เฮ้ยชิปเฮ้ยเกือบ ปั๊บ อ้าวเฮ้ย ปั๊บ <coughs> อ้าวเฮ้ยผมมัวแต่เมาส์มอยกับท่านผู้ชมลืมดูเลือดเลยมัวแต่ทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ โอเคดีนะตอนนี้ผมยังไม่ตุย ค่ายังไม่ตุย ค่าครู Skibidi Toilet โอเค ได้อยู่บล็อกไม่ทัน ขอแหลกดอหน่อยแล้วกัน ปั๊บ เมื่อกี้เขาเคาน์เตอร์ เมื่อกี้น้องเขาเคาน์เตอร์ ทำไมไม่โดนเคาน์เตอร์ ปึ๊บปั๊บ อ้าวเฮ้ย ปั๊บ อ้าว พูดไม่ทันขาดคำโดนเคาน์เตอร์ของจริงเลย บอกแล้วอย่าพูด <coughs> วันนี้เสียงไอจะทั้งคลิปแล้วเปล่าเนี่ย ปั๊บ เรียบร้อยเลือดเท่ากันอย่าเกมแหลกนะขอร้อง เอาจริงละเอาจริงละ ปั๊บ อ้าวเฮ้ยโดนแหลกโดอีกแล้วเอ้ย ชิปฮะ No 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 ตอนนี้เราบล็อกรอบทิศทางนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอ้ย เออโดน เลือดเท่ากัน <coughs> ตายไหมไม่ตายไม่มีท่า finish มีถ้าตายต้องท่า finish ลืม เออ เอ้ยชิบหายเอ้ยเอ้ยเอ้ย อ้าวเฮ้ยไม่โดน skill 3ยัดหน้า ปั๊บ ไป เกือบ อุ้ยเกือบโดนเคาน์เตอร์ ว้า oh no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  <coughs> เรียบร้อย โอเค มา อ่ะเดี๋ยวจัดให้3อ้าวเฮ้ยน้องเปลี่ยนตัว2 1เริ่ม ไป น้องอ๋อน้องไม่ได้เปลี่ยนตัวแต่น้องรีตัว โอ้ยคอมโบเก่งอยู่นะ ต้องชมเลยต้องชม ปั๊บ เกมแหลกอีกแล้วเนี่ย เดี๋ยวโชคชะตามันไม่เข้าข้างแล้วป่ะเนี่ยปกติ skill หนึ่งไม่ได้เกมแหลกขนาดนี้นะ <coughs> โอ้ย ผมก็อยากจะเมาส์มอยกับท่านผู้ชมเนาะ ขอสมาธิแป๊บหนึ่ง <coughs> เกือบโดนเคาน์เตอร์ โอ้โห damage อย่างแรงอ่ะ เฮ้ยแลกดออีกแล้วตายแน่ ยกนี้ ยังไม่ทันอะไรตายเลยแดนคูดาวอีกแล้ว โอ้ย <coughs> ไม่รอด รอบนี้จะชนะไหมเนี่ย มา ผมทำทุกวิถีทางละ โอ้โห น้องคนนี้โคตรโอไฮโอเลย โอ้ โอ้โห ผมไม่รู้ว่าถ้าน้องมาดูคลิปนี้ reaction จะเป็นยังไงนะ โอเค มาต่อ อุ้ย เอ้ย โอเค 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 เกือบเกือบเกือบหนึ่งสองปั๊บ จะรอดไปเนี่ยงานนี้ ไม่ เฮ้ย อย่า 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 โอ้ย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  อย่านะ อย่านะเอ้ยเอ้ยเอ้ย ลอย ลอยตัว ลอยตัว ไปแตะขอบฟ้า เรียบร้อย skill 2 cooldown ไม่ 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 ลอยตัวไปแตะขอบฟ้า อย่านะ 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 เฮ้ย เฮ้ย skill หนึ่ง เรียบร้อย เรียบร้อย <coughs> เรียบร้อยครับ ultimate ซุยริวมา โอ้ย อ้าว เฮ้ยถังขยะล้มแล้วทำไมตูยังล้มอยู่ <coughs> ทำไมตูดยังล้มอยู่ ทำไมน้องตูดยังล้ม เดี๋ยว skill 3เคาน์เตอร์ได้เหรอ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปบ่ได้ เรียบร้อย ปั๊บ ปิดท้าย ชึบ ตูม ตูม ชึบ skill 3ทันไหมทันไหม ทัน โอเค รอบนี้น้องไม่รอด เดี๋ยวแชทรอเลยได้ไหม น้องจะเข้าใจหรือเปล่า โอเค โอเค รอน้องตอบกลับ หรือว่าจะสู้เลย ฮึ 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 หอ ยังไง มีอะไรอีกไหมครับ ไม่รู้เหมือนกัน ก็น้องมากระทันหันขนาดเนี้ย แบบโคตรกระทันหันเลยอะอัดไม่ทันเลยอะ แบบจะเมาส์มอยกับท่านผู้ชมแทบจะไม่ได้เลย เอาขี่สเก็ตบอร์ดนะ โชว์ท่าเต้น